เมื่อ 57 ปีที่แล้วนะครับ คนสมัยก่อนกลัวผีตัวนี้มากนะครับ ก็คือผีเจ้าแม่ตะเคียนทอง เป็นผีที่อยู่ในหนังไทยนะครับ สมัยก่อนยังเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับ พระเอกก็คือคุณชัยยาสุริยันนางเอก ที่ยืนกอดก็คือคุณโสภาสถาพรนะครับ ส่วนผู้ที่แสดงเป็นผีคนนี้ครับ คุณปริยารุ่งเรืองนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ผู้ที่สร้างก็คือ ครูเสน่ห์โกมารชุน หรือว่าเสน่ห์ศิลป์ภาพยนตร์นะครับ ผู้กำกับการแสดงก็เจ้าเก่าครับ ครูรังสีทัศนพยัคฆ์หนังเรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปี 2509 นะครับ ที่โรงหนังคิงนะครับ นี่คุณเสน่ห์นะครับ กำลังจะเปิดดู ร่างของคุณปริยารุ่งเรืองนะครับ ซึ่งในเรื่องเธอผูกคอตายครับ หนีความคับแค้นใจ ผูกคอตายที่ต้นตะเคียนครับ วันนี้จะเป็นการรวบรวมฉากที่ผีออกนะครับ เอามาให้ดูนะครับ มาแล้วครับ ฉากแรกนี่แหละครับ <laughs> นะครับ จับมือนะครับ คุณเสน่ห์เอามือล้วงเข้าไปนะครับ ปรากฏว่า ผีนั้นจับมือไว้แน่นนะครับ ไม่ปล่อยนะครับ ก็ต้องดิ้นนะครับ ผู้คนที่อยู่ในบ้านก็ตกอกตกใจนะครับ นี่แหละครับ แกหลุดออกมานะครับ <laughs> กลัวครับ สมัยก่อนเวลาพากย์ก็ต้องพากย์กันสดๆนะครับ ใช้นักพากย์กัน 4-5 คนนะครับ แล้วก็ยังมีต่อครับ อึ๊บแมวครับเห็นนะครับ แมวดำกระโดดเข้าที่ไหล่นะครับ นี่แหละครับ หนังที่จะมีเรื่องอาถรรพ์ก็ต้องมีแมวดำอย่างนี้แหละครับ แล้วก็โยนนะครับ ข้ามศพคุณปริยารุ่งเรืองไปนะครับ ก็ทำให้ผีตายโหงนั้นเฮี้ยนขึ้นมานะครับ นี่แหละครับเป็นต้นตะเคียนที่ คุณปริยานั้นผูกคอตายนะครับ ศพก็ถูกเอามาฝัง ใกล้ๆใต้ต้นตะเคียนนี่แหละครับ วิญญาณก็เลยผูกพันอยู่กับ ต้นตะเคียน นี่คุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับ ซึ่งเป็นผู้สร้างแล้วก็ คุณปริยานั้นก็เป็นคู่ชีวิตนะครับ แสดงด้วยกัน <laughs> เป็นผีครับวิ่งหนีครับ มากินเหล้าใต้ต้นตะเคียนนะครับ วิ่งหนีอะไรวะ ไม่เห็นมีว้าย <laughs> อย่างนี้แหละครับ หนีกันอุตลุดนะครับ ผีออกมาอย่างนี้นะครับ หนังเรื่องนี้ตอนที่ฉายครั้งแรกนี่คุณเสถียรธรรมเจริญนะครับ ซึ่งก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักพากย์ด้วยนะครับ ทีมพากย์ที่พากย์ที่โรงหนังคิงนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ ก็คือคุณเสถียรธรรมเจริญท่านนี้นะครับ แล้วก็คุณเสน่ห์โกมารชุน คุณเสนอโกมารชุน คุณสีเทานะครับ ผู้หญิง2คนครับอัมพาพันธ์แล้วก็รังสีมานะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ลองดีกับต้นตะเคียนผีสิงนะครับ ก็คือเจ้าของบ้านคุณพฤหัสบุญหลงนั้นบอกว่า เมื่อว่ามีผีสิงต้นไม้ก็ตัดต้นไม้ทิ้งนะครับ ใช้คุณเสถียรธรรมเจริญนี่แหละครับ เอาขวาน มาจะฟันต้นไม้นะครับ แต่ว่าฟันไม่ได้นะครับ ก็เลยปีนไปดูเจอผีครับ ตกใจครับ สมัยก่อนผีแค่นี้คนก็ตกใจนะครับ หนังสมัยก่อนนั้นเอฟเฟกต์ยังไม่ค่อยดีนะครับ ต้องใช้ปากนะครับ แล้วก็ใช้เพลงจากแผ่นเสียงนะครับ ดูกันสนุกๆนะครับ57 ปีที่แล้วคนก็ดูกันและชอบนะครับ คุณทองฮะวงไทยครับ อย่าดึงสิวะ เตะคุณบางเละนะครับ บอกว่าอย่าดึง เจ้าขวานฟันคุณเละบอกว่าไม่ได้ดึงนะครับอ่ะถูกตบนะครับเห็นไหมครับ หนังสมัยก่อนแค่นี้คนก็กลัวนะครับจะไม่ได้ตบ บาบังก็จะบอกว่าไม่ได้ตบคุณทองฮะก็บอก เองนั่นแหละตบอ้าวโดนตบคืนนะครับทีนี้จะโทษกันเองแล้วนะครับว่าใครเป็นคนตบ จริงๆผีเป็นคนตบนะครับก็เลยต้องตบกันตีกันเองแค่นี้ครับ เมื่อเหนื่อยก็เลยบอกว่ายืนเฉยๆปรากฏว่าเจอผีอีกครับ ทีนี้แหละครับของจริงแล้วครับไม่กล้าฟันต้นตะเคียนแล้วครับ หนีแล้วครับแวบ <laughs> บังก็ไปด้วยนะครับ นี่แหละครับผีสมัยก่อน แล้วก็ถึงคราวที่จะต้องนำหมอผีมาปราบนะครับฉากนี้ก็เป็นฉากตลกๆนะครับ หมอผีให้ลูกน้องพันสายสิญจน์นะครับพันตัวเองรอบต้นตะเคียน แล้วก็ สายสิญจน์รู้สึกจะไม่มีผลนะครับ นี่เห็นขานะครับขาใคร นะครับขาเจ้าแม่ตะเคียนทองนั่นแหละครับทีนี้ก็ต้องวิ่งกันละครับ แลบลิ้นนะครับลิ้นไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับคุณปรียารุ่งเรืองเล่นเป็นผีนะครับ ก็เป็นเรียกว่า นี่เอาดาบฟันนะครับคุณพฤหัสบุญหลง ฟันไม่เป็นไรนะครับไปจ้างหมอผีล้อต๊อกนะครับมา ล้อต๊อกนี่เป็นหมอผีกำมะลอในเรื่องนะครับ ก็ทำเป็นแกล้งเอาผีที่ตัวเองนั้นเตรียมกันไว้ออกมา จนหมดนะครับ 2-3 คน แล้วผีที่ออกมาเกินก็คือ ผีคุณปรียา มันเย็นๆชอบกลยัง น่ากลัวจะเป็นพี่จริงไหนเลย <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะต้องวิ่งหนีนะครับทั้งผีจริงแล้วก็ผีปลอมและคู่จ้างนะครับ ก็เป็นตลกที่อยู่ในคณะต๊อกบูมนั่นแหละครับ แวบไปแล้วครับ นี่ครับ ผีที่สิงอยู่กับต้นไม้นะครับผีตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง คนสมัยก่อน นี่เป็นฉากท้ายๆเรื่องนะครับ กำลังจะมาบีบคอลูกสาวนะครับแต่ว่าปรากฏว่า เป็นผีนะครับ เข้ามาแทนแล้วก็ฆ่าคนที่คิดร้ายนะครับลูกสาวคนนี้นะครับตกใจครับเป็นลม ไม่มีใครครับก็ มารักกับ ชัยยานะครับซึ่งชัยยานั้นในเรื่องต้นเรื่องนั้นเป็น เรียกว่าเป็น แฟนของคุณปริยารุ่งเรืองที่ตายนะครับ พอคุณปริยาตายไปตัวเองก็ได้เมียใหม่ก็คือได้แฟนใหม่นะครับคนนี้แหละครับ นี่หมอผีคนสุดท้ายแล้วนะครับที่มาปราบ เอาสายสิญจน์ไปพันต้นไม้ต้นตะเคียนนะครับ สายสิญจน์ก็ขาดนะครับ เอาขวานจิ้มลง เอาลิ่มนะทิ่มลงไปที่ต้นตะเคียนลิ่มก็กระเด็นออกมานะครับ นี่ครับ เจอข้าวสารเสกแล้วก็น้ำมนต์นะครับ หมอผี ผีตะเคียนก็ จะสู้ไม่ไหวนะครับ ดูวิธีการสู้ไม่ไหวแล้วก็ ค่อยๆหายตัวไปนะครับ นี่เทคนิคเมื่อ57 ปีที่แล้วนะครับ ดูคุณเสน่ห์นะครับเอาน้ำมนต์เทซ้ำลงไป แต่ไม่หายไปไหนนะครับหายไปอยู่บนต้นไม้ต้นตะเคียนต้นเดิมนะครับ เสกอีกทีหนึ่งครับข้าวสารเสกครับ หายไปแล้วครับ หายไปหลอกๆนะครับ <laughs> ผีหลอกกระโดดลงมาแล้วครับทีนี้ก็ เล่นงานหมอผีนะครับ ทีนี้ก็เดินเข้ามาหาคนรักของตัวเองนะครับ ไหนบอกจะรักกันตลอดไปนะครับ ตายไปไม่เท่าไหร่จะได้เมียใหม่นะครับ แล้วก็ยังเอาหมอผีเอาสายสิญจน์มานะครับเส้นๆนั้นคือสายสิญจน์นะครับที่กั้นไม่ให้ผีเข้ามา ลองดูนะครับว่า อิทธิฤทธิ์ของสายสิญจน์กับผีเจ้าแม่ตะเคียนนั้น จะเป็นยังไงนะครับเดินเข้าหาตัวพระเอกแล้วนะครับ ไปดูนะครับ เอฟเฟกต์สมัยก่อนนะครับเห็นไหมครับ ร้องนะครับนักพากย์ผู้หญิงก็จะต้อง ร้องโอยนะครับ ผีกับความรักนี่คุณเสน่ห์นี่ ทำมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่แม่นาคนะครับ วิ่งจะหนีออกไปทางนั้นก็เจอผีมาขวางกั้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวที่ไหนบอกว่าเคยรัก นะครับแล้วเปลี่ยนใจนะครับ หนังผีสมัยก่อน57 ปีนะครับก็ทำกันแบบนี้แหละครับใช้วิธี แต่งหน้านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นฉากที่ มีผีจริงๆก็จะแทรกตลกเข้าไปนะครับแต่วันนี้ตัดเฉพาะฉากที่เห็นแล้วคิดว่าน่ากลัวนะครับทำให้คนสมัยนั้นกลัวนะครับแต่ที่เขามีวิธีคลายเครียดนะครับกำลังกลัวดุๆนะครับก็จะมีแทรกตลกของผีอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ พระเอกก็จะยอมไปอยู่กับตัวผีนะครับแต่ว่าหมอผีฟื้นขึ้นมาได้นะครับก็เอาลิ่มนั้นตอกไปที่ต้นตะเคียน นี่แหละครับเรื่องราวของผีเจ้าแม่ตะเคียนทองที่คนเมื่อ57 ปีที่แล้ว ดูหนังแล้วก็บอกว่ากลัวนะครับ